สวัสดีครับ ผมนาวาเอกวสินสัน จันทวรินทร์ตำแหน่งปัจจุบันรองเสนาธิการโรงเรียนนายเรือ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้มาพบกับผู้ที่สนใจที่จะสมัครเป็นนักเรียนเตรียมทหารในวันนี้ ผมจบการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียลและโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย จากนั้นได้เข้าเรียนในโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 20 แล้วก็ได้เลือกเป็นเหล่าทหารเรือ เนื่องจากว่าคำพูดที่ว่า Join the Navy to see the world ผมต้องการเห็นโลกกว้างครับ เมื่อจบการศึกษาจากโรงเรียนนายเรือแล้ว ผมได้สมัครที่จะรับราชการในกองการบินทหารเรือ โดยได้ไปรับการศึกษาจากโรงเรียนการบิน กองทัพอากาศก่อน 1 ปีนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้แสดงให้เห็นถึง จุดเปลี่ยนแปลงจุดหนึ่งของชีวิตผมที่กองทัพเรือและโรงเรียนนายเรือได้ให้โอกาสผมเลือกในสิ่งที่ผมรัก หลังจากที่ผมได้ปฏิบัติงานอยู่ในกองการบินทหารเรือเป็นเวลา 7 ปีแล้วเนี่ยกองทัพเรือได้ให้โอกาสผมที่จะปฏิบัติงานในเรือ ผมมีโอกาสได้ดำรงตำแหน่งเรือเรือหลวงกาญบุรีนำนักเรียนในเรือไปฝึกภาคทะเลต่างประเทศถึงประเทศออสเตรเลีย จากนั้นได้ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการเรือหลวงโพสามต้น และผู้บังคับการเรือหลวงเจ้าพระยาตามลำดับ ซึ่งพวกท่านจะได้เห็นว่านอกจากการเป็นนักเรียนในเรือที่การศึกษาตามปกติแล้วเนี่ยเราได้เลือกที่จะเป็นนักบินได้ เราสามารถที่จะกลับมาเป็นผู้ขับการเรือได้ ผมได้มีโอกาสปฏิบัติหน้าที่ในกรมยุทธการทหารเรือมากกว่า 10 ปี จากนั้นแล้วกองทัพเรือได้กรุณาเลือกผมให้ไปดำรงตำแหน่งผู้ช่วยทูตทหารเรือไทยประจำกรุงโรม ประจำสหรัฐอิตาลี ซึ่งตรงจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญจุดหนึ่งของชีวิตผม ผมได้มีโอกาสทำหน้าที่เป็นผู้แทนกองทัพไทย ในการปฏิบัติงานกับสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงโรม และได้ประสานงานร่วมกับนานาชาติที่สหรัฐอิตาลี ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นงานที่มีเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ได้มีโอกาสถวายงานถวายความปลอดภัยถวายความสะดวกแด่พระบรมวงศานุวงศ์ที่ได้เสด็จมาเยือนสหรัฐอิตาลี ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของผมและครอบครัวที่ได้มีโอกาสได้เห็นโลกกว้างอย่างชัดเจนเป็นเวลาถึง 3 ปี อยากจะเชิญชวนน้องๆ ที่สนใจที่จะมาเป็นนักเรียนในเรือได้รับทราบว่าชีวิตการเป็นทหารเรือมีโอกาสเลือก คุณมีโอกาสเลือกที่จะทำในสิ่งที่คุณฝันในสิ่งที่คุณหวังได้ให้มันเป็นจริงครับ ขอบคุณครับ